เอาเด้อสุขที่ขอเป็นทางผ่าน เอาเด้อสุขที่ขอเป็นทางผ่าน สำลังเกิดน้องที่ขอห้องสมพร เสียงอ่อนอกจากพี่คนที่ฝากถึงหญิงคนสวยไว้เสียงมาต่อ สุขดีนะบางอ่อน ผู้ร่วมอ่อนที่เธอหวัง ขอให้รักของน้องจงจีรัง เสียงจะคู่ผิดหวัง สะอื้นสั่งจงฟังที เจ้าสุขีส่วนที่นี้ต้อง
สบายดีตอนเช้าเจ้าค่ะ พบกับอำราราชินีท้องทุ่งเจ้าค่ะ สวยรวยมาก วิวาห์รถคอนโดวีวีตุ๊กตาปลายเจ้าค่ะ สุดท้ายพี่น้อง วันนี้ลงนาบ่าวแป๊บเจ้าค่ะ เกี่ยวมาได้ละ 4-5 ไฮ่เจ้าค่ะ บ่รู้ว่าจะใช้เวลาจักมื้อนะเจ้าค่ะ สิแล้วเจ้าค่ะ เพราะว่านาบ่าวแป๊บสุกสุดแถวเลยเจ้าค่ะ ได้ทั้งญาติ ญาติทั้งบ่าวแป๊บหมู่เพิ่น พี่น้องทั้งพ่อเพิ่น ผู้บ่าวทางไหนมาซอเกี่ยวข้าวซอยเนี่ย ฮะ บ่ได้ไปโรงเรียนบ่ โห ลงท่งนี่อีกแล้วเจ้าค่ะ ข้าวบ่าวแป๊บสุกเบิดแล้วพี่น้อง มื้อนี้มีเพลงนะคะ มีเสียงเพลงมานะคะ <laughs> เพราะอำมาลาหิ้วตู้ลงมาเจ้าค่ะ ลืมคอนคืนมันคุ้มสู่ ใช้เวลาจักมื้อสิแล้วพ่อใหญ่ขาย ประมาณ
3 วัน 3 วันก็ได้คนหลาย
เอาเต็มที่ 3 มื้อเนาะ ถ้าคนหลายเนาะจ้ะ
ขอแต่เพิ่มมาอย่างเดียว
ทางบ้านบ่ เพิ่นได้ลูกหลานมาซอยสามคน สามคนค่ะ ได้ลูกหลานเพิ่นมาซอยสามคนค่ะ หนึ่ง สอง สามคน ถ้าบ่กินข้าวเที่ยงยังฮอดกกขามบ่ ใครอยู่ข้าวบ่ล่มเนาะพี่น้องเนาะ มันเกี่ยวง่ายอยู่ นี่ มันตั้งอุสุอุสะอยู่ วันนี้ยายอ่อนกับลูกมา ใช่ไปใช่เหรอลูก
เพิ่งเคยมาชุ่มยายอ่อนนะ สบายดีพี่น้อง
นี่แหละเขาบ่าวแป๊บ บ่าวแป๊บ <laughs> ลงฮอดพู้น ฮอดกกขาพู้นจ้ะ แถวนี้สุกเลย สุกหมดเลยจ้ะ อันนี้ของคู่แฝดนะคะ ยังเขียวๆ อยู่หน่อยๆ เนี่ย คนละสีนะคะ คนละฝั่ง คนละสีเลยจ้ะ เกี่ยวนี่แล้วก็สิลงไผบุ ท่ามกลางแสงสี คนดีที่ไทยแท้ ได้แมงมันจักโตแล้ว
ได้โตแล้วนะ สบายดีพี่น้อง
มาจ้า ใครอยากกินข้าวใหม่นะคะ มาช่วยบ่าวแป๊บนะคะ เดี๋ยวสิลงเกี่ยวข้าวกันเด้อพี่น้องเอ๋ยเจ้าค่ะ ท้องฟ้าพี่น้องมืดครึ้มมาเจ้าค่ะ ฮ้อนเอาๆ สิตกก็บ่ตก ฝนห่านี่หลายมื้อละ สองสามมื้อเลย
มันบนหามันอยู่ ไล่ไปอยู่นำแม่ปิ้งนะ แม่ปิ้ง
มันมา
มันมาจักหาไปทางโธ่ เขากู้ฮักประมาณก็มีอยู่
แล้วอยากให้ฝนตกบ่
เออ มาอีกจักหาหนึ่งแล้วหนักๆ เลย
ใกล้สิจบไฮ่ ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง รอเบิ่งแมงมันนะคะ รอเก็บแมงมันจ้า ขั่วแมงมัน
แคมคันนี่คันเดียว
มันตกโลด
ปีนี้เขาบ่าวแป๊บงามแถวนี้ลงไปนี่ ริมทาง
งามแต่แคมทางพี่น้อง พวกนี้ทั้งคนทั้งหลังพุ่นน่ะมีแต่หญ้า มันตัวแขกเฮ้ย ตัวได้
งามแต่ทางริมทางหม่องคนผ่านเนาะ เขาว่า โอ้ย เขางาม เขางาม
หว่านพุ้ยเลาะทาง มาทางนั้นรถเข้าบ่ได้เลย บ่ได้หว่าน ของข่อยก็มองยายรุ่นนะมันงาม
งามริมทางบ่
เห็นบ่ของเบาเลินน่ะเขาก็อยากได้แนวแซวๆน่ะมัน
<laughs>
มันไก่ทาง เจ้าเอาแนวมันมาแต่ซ้าย
เขาบ่จูงแขนมาบ่คือบ่สิด่าเพิ่นบ่ได้แนวว่าซั่น
งามแต่ริมทางบ่
เขาตัวแขกเลย
ขั้นกลางนี่ก็ต่ำตี้เอานี่กันของบ่เลยก็ว่า
รอดูแมงมัน แมงมันนะคะ จะได้แมงมันบ่ ขั่วแมงมันกับข้าวแซ่บ
พวกใหญ่มาเห็นมันขาด
ผู้มันบิน โอ้ย ดงเด้งดงเด้งไปให้พูดเลย
ไปแล้วเหลือแต่ต่อเพื่อนเท่านั้น
นี่ไง อย่าหยุดนะ จงให้กูกินโดยดี นี่ค่ะแมงมัน อันนี้คือตัวแมงมันนะคะ ที่กินข้าว เป็นด้วง เป็นด้วงเขาด้วงอย่างนั้น มันจะเกิดเป็นแมงมันค่ะ อันนี้ก็ตั๊กแตน
แซ่บขั่วทำรสด่วนบ่ได้พี่น้อง แต่หมูสามชั้น มันยังอร่อยกว่าหมูสามชั้น
นี่ค่ะ ตัวมันจะมีหลายสีเนาะ แล้วก็มีสีใบข้าวตาย สีใบข้าวแห้ง สีเหลือง สีเขียว
เอาออกมาทางคือพ่อใหญ่
<coughs>
หัวหน้าไปหาเห็ดบ่ทาลูกน้อง โอ้ ลักหัวสิหัก
โอ้ เจนมืดครึ้มเลยเหรอ
โอ้ คือน้ำหนักมัน 5 โล
เมื่อวานนี่ลบหนึ่งปลายมือเหมือด ผู้ค่ะ ปลายเปื่อยนะคะ ปลายเปื่อยที่นางขึ้นมุมสูงจ้า
บ่บอกเราแบกคันไดเล็กมา
เปิดเพลงแดนยาว
พักผ่อนกินน้ำกินในกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เกี่ยวยามใดก็ได้ ข้าวข่อยให้มันลงก่อนก็ได้
มีตั้งใส่
โอ้ย บ่มีอารมณ์มื้อนี้ เมื่อย
บ่มีอารมณ์
บ่ เสียงมันเผิด
แล้วสาวบ่ได้งมนะบ่คืนนี้ ห่วย
มีแต่ตีนเขี้ยนี้บ่ <laughs> มีแต่ตีนเขี้ยนี้
คือได้ยินว่าอันงัวแก่กี้ไปอยู่เนาะ โอ้ย
อำมาลาก็ว่าจะ เขาว่าวันเสาร์วันอาทิตย์พี่น้องว่าสิไปเบิ่งบุญแข่งเฮืออยู่นะคะ ไผจะเกี่ยวแต่ก็เกี่ยว แนวกินก็ทันได้ซื้อมาซ้ำ ฮะ เนาะ เพราะฉะนั้นหยุดไปเนาะ
หยุดก็หยุด
ให้กูมาแต่บุญแข่งเฮือจะเกี่ยว
บ่เคลื่อนบ่รถนี่บ่เคลื่อนลงพุ่นบ่
บ่
เกี่ยวของอำมาลาทันได้ซื้อน้ำกินซั่น
เกี่ยวไปเรื่อย
ซื้อมาไว้ยังบ่แล้ว ฮอดมื้อมันก็แล่นไปเอา อึดบ่
ซื้อเอ็มร้อย ขอผู้สนับสนุนซื้อเอ็มร้อย แล้วก็อิหยังอีกก็สปอนเซอร์น้ำอัดลมนะจ๊ะ
มา มาเบิกแน่มา
เดี๋ยวไอ้บอมจะจัดให้จ้า เดี๋ยวเรามาแต่ต่างประเทศก่อน
เบิกเงินเนี่ยบ่ได้
อายุไปแม่ตะเลิน
อ้าว กินแล้วก็บ่ปิด มันก็สิละลายเบิดละนี่นะ
ย่านสองมื้อย่านแล้วอยู่นี่นะ
มันบ่คุ้มค่าได
นั่นสิบ่คุ้ม นี่เด้ของเจ้า
สองมื้อย่านแล้วอยู่
แว่ไปเลยน่ะ
ได้กินน้อยบ่เอาได้ มาส่งต้องกินหลาย
ๆ โอ้ย อยากหลายก็กินโลด มื้อน้ำเขียวน้ำแดงก่อน
อยากน้ำเขียวน้ำแดง อยากแต่น้ำต้ม
อยู่ไสนอ น้ำต้มก็บ่ได้ต้มจ้ำคืนนี่ก็ได้
ร้อน ฮ้อน เอา เหงื่อแตกเหงื่อแตนเจ้าค่ะ เสร็จไปอีกไฮ่แล้วจ้า เสร็จไปอีกไฮ่แล้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ไฮ่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วเพื่อขึ้นก็เกือบฮอดกกขามพุ่นละจ้า เต็มที่ ถ้าลงเต็มที่นะคะ ลงเบิดสุคนนั้นในครอบครัวนี่ก็สิอยู่ใน 25 คนพี่น้อง 25 คนพุ้นแหละเจ้าค่ะ พุ้นแหละดำนามาแล้ว พระเจ้าสิพาเขายาวค่ะ โอ้ เกี่ยวข้าวห้าต้มมึง
ดำนามาลากันสิพาเขายาว ข้าวนะบ่เกี่ยว ดำก่อน
สิยกเบียร์ลงซุมื้อซุมื้อ บ่กินแต่ต้มไก่สู กูเซาต้มไก่นะ สูบ่ได้กินดอก สูอย่าหวังมากินต้มไก่กู
เปิดเพลงขึ้น รับรองว่าแล้วเกี่ยวข้าวมาลามื้อละลัง บ่แม่นว่าแล้วย้อนหยังได้แล้วย้อนนอน เออ แล้วแต่ละมื้อนะแล้ว
ยาวยาวยาว ยาวกูใช้ติ๊บ เงินกูเต็มกระเป๋าอยู่ไหน อีเงินมา อีเงิน
โอ้ยนอนาง นอนาง เสียงคนฮ้องโฮแซวกันม่วน เสียงคนฮ้องโฮแซวกันม่วน ขบวนคือคืนงานเจ้าแต่งดอง เห็นแต่น้องเข้าสู่แข่งขันอาสมันฮักรักมีลงเพียงนี้ สุขีมันในสัมพันธ์มันแก่ในสายแดนทรงอยู่สู่เจ้ามังมี ส่วนว่าพี่สุขีทรมานนางกระหันดวงใจเน่าในทนเอา เพียงเขาเว้าคำขวัญห้องสั่ง ขออย่าพ้องความมันให้งานนางบุญมี ส่วนว่าพี่มันคิดที่ตัวเด็กสติเป็นแนวต่อ
ยังเมื่อยจ้านาง ยังเมื่อย ขอนั่งพักนะคะ
เสียงสะอื้นจากอายว่าคนในสุขไป
บ่อยากใส่ขากล้องจ้า บ่อยากตั้งกล้อง บ่อยากลีลาปลากระป๋อง
เมื่อรักนางสมดังใจ จงสดใสกับรักใหม่เถิดเอ่ย มีเสียงสะอื้นจากผู้ผิดหวังนะชามเชย ตกเป็นเชลยแอบมาร้องรำพัน
สุดจะปันมาเห็นเขานั้นผูกคอต่อแขน โอ้หนอแฟนคงสุขแทน สิอยู่ไปในไทยบาทที่เนี่ย โอ้ย มรดก
ส่งเสียงสะอื้นเหมือนคำชโย เสียงเขาว่ามาเยอะกว่านั้น
เหมือนคำเย้ยว่าตัวเรานั้นไม่มีค่า หยดน้ำสังให้เขาหลั่งให้กานดา พี่ขอเอาน้ำตาแทนน้ำสังหลั่งให้นาง เออ จงเป็นสุขเถิดเอย จงสุขีเถิดนาง ทำไมหัวใจ ทำไมหัวใจ
เหลือแต่น้ำหัวใจ หัวใจเต้นสั่นสาย โลกที่ไร้มีเต็มมีบังมีมันทั้งที่หักหักคงบ่มีได้ ถึงจังใดก็สิทนอดกันบ่พอกันใจว่ากับความดีที่ทวน ที่ทวนสองคนน้องผู้เดียว รักคือเกี้ยวแห่งเดียวอาเจ้าเขาผู้มาที่หลังได้นางให้นางโอ เอาเด้อสุขที่ขอเป็นทางผ่าน เอาเด้อสุขที่ขอเป็นทางผ่าน ให้สำราญเถิดน้องพี่ขอหอมสมพร เสียงอ่อนอ่อนจากพี่คนจริงฝากผู้หญิงคนสวยคอยเสียงมาต่อ เสียงจากผู้ผิดหวังสะอื้นข้างจงฟังที เจ้าสุขีส่วนพี่นี้ต้องช้ำทรวง วอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในโลกกว้างเป็นสักขี เป็นผู้แพ้รักยอมตระหนักด้วยความหวังดี สละ
เกี่ยวหม่องใดก็สิย้ายไปหม่องหั้น มรดกในอยู่ในกินเจ้าค่ะ ขอพักกินน้ำก่อนนะจ๊ะ มีแต่เครื่องดื่มนะคะ มีแต่เป็นน้ำอัดลม ไม่มีเบียร์ ไม่มีแอลกอฮอล์จ้า นี่ด้วยไปใส่นะ แบกกระสอบกะละมังยังมา ไปใส่ยาย ไปใส่ยาย สิไปขอข้าวใส่
ทั้งหน้าบ่อน้ำมง สวัสดีพี่น้อง ไปหาขอทานทั้งผู้แหละ หน้าบ่อน้ำมงผู้แหละ
ไปโลด ตุ
ขอทานไปกระเป๋าเงินใหญ่
ทานขึ้นไปดังไฟเที่ยงคืน
โอ้ย นึกว่าไอ้ติยุก
ทาน แม่ใหญ่บุญไปก่อนแล้ว ขึ้นไปสิไปหาเห็ดอีกได้
เห็ดออกบ่จบบ่สิ้นเด้อพี่น้องเอ้ย
สิไปหาเห็ดอีก โอ้ย น้ำแกงก็เปื่อยพุ่นนะ
โอ้ย เออ มื้อแลงก็สิฮอดกกขามแล้ว
มื้อแลงฮอดกกขามกึกพุ่นเลยนะ
ของเลี้ยงให้ลงเนาะ มันสิยากหยัง
ให้ผู้นี้ไปจักหน่อยเห็นอีกแล้วผู้หนึ่งมาใหม่นะ
ย่างนำกันมาสามคนบ่
พี่น้องเจ้าขา มาทางนี้สิลาพาจากก่อนนะจ๊ะ ก่อนขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณหลายๆ เบิดสุขุสุคนนะจ๊ะ ลงเกี่ยวข้าวพี่น้องยาวก่อนเจ้าค่ะ โดยสบายดีจ้า เปิดเพลงฟังก่อนนะคะ